แม่แม่
จ๋า
หนูมีอะไรจะบอกแม่
อะไรลูก
วันเนี้ยน่ะพี่นุ่นน่ะ เกี่ยวเขาใช่ไหมเจ้าของนาเขาให้เงินสดเลย
จ่ายเงินสดใช่ไหม
ใช่จ่ายเงินสดเลยจ่ายตอนนี้เลย
เออโอเค
ใช่เกี่ยวเสร็จให้เลยแม่
มาดิ
โอเคค่ะแม่
เลย
มาทำไม มาทำไม ซื้อน้ำมาฝาก แปลกๆนะ แปลกนะ
ค่าจ้างเกี่ยวข้าววันนี้จ่ายสดเด้อ
โอเค
หนูเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วในตังค่ะเกี่ยวในป่าบุกจะให้ทด
ให้กับแม่หนูไปแล้ว ให้กับแม่หนูไปแล้ว
ให้กับแม่หนูไปแล้ว ว่าแล้วอันนี้คือซื้อน้ำมาให้กินแปลกๆ นิสัย สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากออกเกี่ยวเขาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก่อนออกเกี่ยวเดี๋ยวเป่ากองอาจารย์บีเช็คเรานิ้วนมแล้วก็ ดูสายพานนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะนี่ก็สภาพตอนเป่าใส่ชุดนอนค่ะเพราะว่าตื่นมาแม่ก็บอกว่ามาเป่าของมาเช็ครถ หลังจากเป่าเสร็จแล้วเช็ครถเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะไปซื้อน้ำมันรถนะคะเพราะว่าวันนี้มีเกี่ยวหลายไร่ค่ะแล้วเพราะว่าเอาคันใหญ่ออกด้วยนะคะก็เลยซื้อประมาณนี้เลยจ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็มานาค่ะก็เอารถลงจ้าก็ตามสเต็ปค่ะเอาลงเองนะคะขึ้นเองแต่ว่าบรรทุกเองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นรถ10 โลคันใหญ่ขับไม่เป็นค่ะไม่ใช่ขับไม่เป็นโอเมก้าครับเดี๋ยวมันจะตะลุตะเลยเฮ้ยนี่นะคะก็กำลังเอาลงจ้า พอไหมครับนะคะคันนี้ดูดีๆนะคะว่าทั้งหมดนี่นั่งขับคนเดียวค่ะรถคันนี้นะคะแล้วก็จะมีพี่ๆหลายคนนะคะถามว่าตัวเนี้ยตัวอะไรรุ่นอะไรนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนวดเขาคูโบต้า DC 108X Cabin นะคะเป็นตู้แอร์ราคาจักบาทก็ประมาณ1.7 ล้านเกือบ1.8 ล้านค่ะนั่งไม่รู้แน่ใจว่ามันราคาจักบาทนั่งไม่ใช่เซลล์หรือเพราะว่านั่นก็ไม่ใช่รถนางดาเป็นรถพี่ที่รู้จักนะคะเอามาให้ขับนะคะแล้วก็มีคนถามว่า <coughs> ขับแล้วเป็นยังไงนะคะก็ขับสบายมากๆเลยค่ะผู้หญิงก็ขับได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นนาเกี่ยวกว้าง 2.7 เมตรนะคะแล้วก็ทั้ง บรรจุเข่าก็ได้ประมาณ ตัน4อะพี่เอ้ยแล้วก็น้ำมันนี่ก็จะเป็น ใส่ประมาณ140 ลิตรนะคะแล้วก็จะมีคนถามอีกว่าเหนื่อยเกี่ยวได้จักไรนั่งเกี่ยวตอนเช้าไปออกประมาณ9 โมงนะคะเลยอีกทีก็คือประมาณ5 โมงไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนะคะกับ ไม่ถึง15 ไร่หรอกตีไป15 ไร่ก็ได้จ้ะเพราะว่านั่งกับช้าๆเอาใจเจ้าของนานะคะเพราะว่าปีหน้าจะได้ใช้บริการอีกเลยนี่นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ สมดุลรถอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะเกี่ยวเองเปิดนาเกี่ยวเองนะคะก็ทำทุกอย่างเองค่ะยกเว้นครับรถเทรลเลอร์มานานะคะพอถ้าขับให้นะคะส่วนคันนี้พ่อ บอกว่าเดี๋ยววันว่างๆเดี๋ยวพ่อจีมาลองขับเด้อตอนนี้ยังขับไม่เป็นขอ stop ไว้ก่อนนะคะ เราก็เลยต้องเหนื่อยคนเดียวค่ะเพราะว่าไม่มีคนช่วยเปลี่ยนนะคะ แล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมไม่จ้างคนเกี่ยวนะคะ โอ้พอดีนางขี้งกค่ะ ก็เลยไม่จ้างนะคะเพราะว่านางจะกินเองหมูหมูอะครับ <laughs> นี่ค่ะอันนี้ก็เลยดันไปเรื่อยๆมารถขายโอ่งจ้าทำงานต่อก่อนนะจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถไปสอบถามได้ที่ร้านค้าผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าใกล้ๆบ้านพี่ๆได้เลยนะคะ ถ้าเกิดนางถามนี่นางตอบให้ไม่หมดนะคือเพราะนางไม่ใช่เซลล์นะคะ เพราะว่ารถคันนี้ก็ไม่ใช่ทางคูโบต้าส่งมานะคะนางขอยืมพี่โอ้ไม่ใช่พี่คนที่รู้จักอะแกเห็นนางขับรถตากแดดก็เลยเอาตู้แอร์มาให้ลงจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า